I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show
นี่สองตัวอยู่ปะ
I don't ever slow
บ้านไหนวะเนี่ย
I don't take shit. I got no love
อ่าหามึง
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow
ก็สวัสดีครับ ช่องบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ดวันนี้มาดูการมาแล้วครับ สิ่งที่ผมอยากเห็นคือการวางหมอนรถไฟและวางรางรถไฟคนตอนนี้เขาวางหมอนอยู่นะมารอเขาลงงานแต่บ่ายประมาณเที่ยงกว่าเที่ยงประมาณเที่ยงกว่า
I got facts over facts
เขาวางรางอยู่ทุกคนเอ้ยวางหมอนวางหมอนรถไฟอยู่นะนี่
I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the
จุดนี้จุดตรงไอ้บ้านโพนทองน้อยนะคนจุดของบ้านโพนทองน้อยเนี่ยเขาวางอย่างเงี้ยวางได้ประมาณวันคู่หนึ่งกับตีประมาณเป็นกับประมาณสองร้อยละมั้งเกือบเป็นสองร้อยรางสองร้อยสองนะเห็นไหมออกเป็นคู่เลยเห็นไหมนั่น
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
ได้เป็นคู่เลยเห็นไหม
Do it all myself.
วางทีละโอ้โหคนไปเป็นนั้นเลยทุกคนไปเป็นทีละแปดนู่นละคุณสองสี่หกแปดสิบสิบสองสี่สิบหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสิบหมอนทุกคนเขายกไปทีละสิบหมอนสองข้างได้ไหมคันหนึ่ง
Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical.
จะเป็นสองคัน
Make yourself
คือพอดีผมมีไอ้หัวหน้าเขาเป็นหัวหน้าของคนลงหินบักซอยเนี่ยแหละ
Thoughts in my head,
ลงรถไฟเนี่ยเขาไลน์ไปบอก
I'll be great
เขาวางหมอน
day,
ทีแรกเขาว่าจะลงวันพรุ่งนี้เขาว่าแต่ไม่ใช่เขาลงวันนี้ไง
I will make it to the top, taking off in the wind, I gotta make it.
เห็นไหม นี่มีคันหนึ่งอ่ะฝั่งหนึ่งวางทั้งสองฝั่ง
My mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
จับวางเรียงเขามีเหล็กเหล็กของเขาอะนะทีนี้เหล็กวางระยะของของหมอน
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this,
เดี๋ยวดูสักยี่สิบนะยี่สิบนาทีทุกคนเดี๋ยวอีกสองสามวันผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะก็ต้องวางไปด้วยนะสุดนู่นนะตรงสะพานเลยนะสะพานรถไฟนะคนเนี่ยรางเห็นไหมต้องวางถึงวางรถแบ็คโฮเนี่ยเห็นไหมเขาจะวางว่าจะวางตั้งนานแล้วแต่หลังสงกรานต์แล้วทุกคนแต่เขารอเคลียร์กันไงเคลียร์เรื่องการวางไง เคลียร์เรื่องวางเรื่องอะไรกันเนี่ย มีโฟร์แมนมาคุมด้วยเห็นไหม คือเอาที่ดินออกนะ คน คันหนึ่งก็ไม่ทำเนี่ยทำอยู่คันหนึ่งก่อนนะผมก็ว่าเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปเมื่อวานนี้เห็นเนี่ยเขาจะมีเชือกนะเชือกดึงกับเส้นไปด้วยนะ เชือกอยู่ตรง ใต้ตูดแบ็คโฮไหมเชือกสีขาวจะเป็นเชือกสีขาวดึงเป็นดึงเป็นแนวอ่ะ แนวของหมอน วางวางหมอนรางรถไฟอ่ะ ก็ดูดู ร่วมๆก็ประมาณสัก ไม่ใช่จะเป็น ทั้งสองฝั่งนี่จะเป็น หรือฝั่งเดียวทุกคนผมไม่ได้ขึ้นไปนะ ผมมาถ่ายให้คนดูจุดนี้ก่อนเอาดินออกก่อนนะ นี่รางรางนี่ตากตั้งนานเลยนะ <laughs> เห็นมาตั้งนานแล้วโอ้นู่นน่ะตรงนู่นน่ะตรงไอ้รางรถไฟนั่นเอ้ยตรงโครงรถ สร้างทางรถไฟน่ะเห็นไหมนั่นแหละโครงสะพานเหล็กนั่นแหละ นี่เขาทอดวางเป็นตัวอย่างก่อนก็ว่าเป็นตัวอย่างก่อนเขาทำเป็นตัวอย่างก่อน อ่ะตรงนั้นนะคือเป็นที่ สะพานลอดรางรถไฟเห็นไหมนั่นแหละที่เป็นเสา เสาตอหม้อ ขึ้น เสาตอหม้อขึ้น ก็ได้มีโอกาสมาก็ถ่ายแล้วทุกคนเขาไลน์มาบอกเนาะ เราก็อยากเราก็อยากเห็นด้วยทุกคนผมก็อยากเห็นด้วยแหละ รถน้ำว่า คนน้ำทุกคน นี่แหละ ตรงนี้มันจุดบ้านพลทองน้อยนะมันจะเป็นแคมป์นะไกลๆน่ะจะเป็นเป็นแคมป์ของคนงานเนี่ย เนี่ยที่จะเป็นแคมป์งานของคนงานทางฝั่งนู้นด้วยไง เนี่ย กรมถนนนะเนี่ยเนี่ย ไปนู่นแหละจะเป็นตัวอย่างก่อนก็ว่าเขาทำเป็นตัวอย่างก่อนระยะของตัวอย่างอะ ไปถึงนู่นแหละนน มาแมคโครตรงสะพานโครงเหล็กก็ปรับ เขี่ยหินไอ้บักซ้อลงอยู่อะไกลๆน่ะคน น่ะมา ไกลๆนู่นน่ะเขี่ยหินบักซ้อลงอยู่ตรงโครงสะพานน่ะ โครงสะพานเหล็กรางรถไฟอ่ะ ทำความสะอาดหมอนทุกคนเนี่ย ผมรอถ่ายคลิปนี่เขาให้ยกตัวนี้ไงรอดูว่าตอนเขายกอยู่ยกเขายกเป็นแพ็คขึ้นไปทีละสิบนะสิบหมอน สิบหมอนรถไฟทุกคน สิบหมอนรถไฟเอาขึ้น มาจากนู่นแหละฮะหัวหน้าเขาก็มาดูอยู่ใกล้ๆนั่นนะ เนี่ยตรง เขาบอกนะเขาทำเป็นตัวอย่างก่อน ทำเป็นตัวอย่าง เอาขี้ดินออกทุกคน งัดดินออกเอาดินออกหมดไง ดูจากค่าสายตาเป็นร้อยร้อยหมอนแล้วทุกคนวางมาน่ะเป็นร้อยหมอนแล้วนะที่วางมา แล้วเขาเขาว่าจะมันจะมีเครื่องอีกนะรถคล้ายอัดนะอัดหมอนลงอ่ะ อัดหมอนลงกับไอ้ ของไอ้เนี่ยของหินน่ะทุกคนอัดให้มันจมลงไปอีกนะ เขาว่านะ เห็นก็บอกผมว่างั้นแหละ แต่เขาคงจะวางหมอนไปก่อนแหละเขาคงจะอัด เราดูเขายกอีกทุกคน นะ เนี่ยไปนู่นน่ะ ถึงนู่นเลย เนี่ยขี้ดินออกเนี่ย ทำความ สะอาดอยู่นะ อืม ซูมนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมผมซูม ซูมคนได้ดูกันเลย เราดูเขาวางอีกทุกคนเนาะ นะทุกคนยังไงก็ อันนี้หน่อยก็ดูทุกคนจะช้าหน่อยก็ยังว่าอ่ะเขาก็ปัดกวาดทำความสะอาดอยู่ไง หมอนที่วางอ่ะ ต้องปัดทำความสะอาดหมอนที่วางก็วางข้างเดียวทุกคน แบคโฮคันหนึ่งก็วางอยู่ตรงนี้เปล่าก็ไม่รู้ผมผมไม่ได้ผมไม่ได้เข้าไปดูไม่เดินเข้าไปว่าอย่าไปกวนเขา ก็จะว่าเอา กลัวเขาว่าเอาเราก็เกรงใจเขาน่ะเราก็ถ่ายอย่างนี้แหละคุณ เดี๋ยวเดินเข้าไปก็ว่าเอ้ามาถ่ายคลิปอะไรอีกมาตอน เรามา ก็จะว่าเอาเราตรงนี้ ถ่ายตรงนี้เหรอคุณนะ ดูตรงนี้เอาคนโอ้ทำสองข้างทุกคน เขาวางไปทั้งสองฝั่งแล้วคนแบคโฮสองตัว วางคนละฝั่งคนละฝั่งไป คน วางทีละฝั่งทีละฝั่งไป วางคนละฝั่งรถดินก็วิ่งไงขนดินไงเห็นไหม ล้อขนดินขนดินไปทุกคนวิ่งไปถมตรงไหนอีกไม่รู้นู่นแหละทางนู้นแหละคุณนะ วิ่งไปนู่นเลยเลย รถดินน่ะ ผมพาดูทุกคน ไปใกล้ๆหน่อยไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ผมหาตรงไปก่อนนะ ไปโดดข้ามไป หาจุดไปก่อนทุกคน หาจุดข้ามเลยมาหาทางจุดข้ามไปอยู่ เอ๊ะตุ้มเป๊ะหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลงได้หรือเปล่าทุกคน โอ้โห แล้วเลยทุกคน คือข้ามไปฝั่งตรงกลางดูทุกคน น่ะ ผมมาหาฝั่งที่จะข้ามไปนะ ลื่นทุกคนนี่ นะ เนี่ยคน มาฝากอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเนี่ยก็ทำเป็นสองข้างนะเห็นไหม เนี่ย เนี่ยรางเห็นไหม ก็ทำเป็นสองข้างคน วางเป็นสองฝั่ง ก็ใช้เชือกนะ วางตามแนวเชือก ฝั่งนู้นก็ลงหินบักซอเหมือนกันทุกคนใส่เสื้อสีส้มแมงมานู่นน่ะ เขาทำเป็นสองฝั่งใช่ไหมมันจะมีสองฝั่งกัน ตามแนวเชือกแนวเชือกจะเป็นสีขาวทุกคน จะเป็นแนวเชือกสีขาวนะ เห็นไหม เป็นแนวเชือกสีขาว ทำเป็นสองฝั่งทุกคน เนี่ยคือการ การวางไอ้หมอนทางรถไฟทุกคน ใช้ใช้แบคโฮสองคัน เนี่ยวางอยู่นะเนี่ย จะเป็นตามแนวเชือกเนี่ยเส้นสีขาวข้างล่างของใต้ตูดของแบคโฮเนี่ย เป็นแนวของของหมอนรถไฟ วางอยู่ตรงไอ้ของไอ้บ้าน ไอ้สำนักงานของไอ้ แคมป์อ่ะหรือออฟฟิศ ตรงบ้านพลทองน้อยทุกคนเขาจะวางเป็นตัวอย่างก่อนนะ เขาจะทำเป็นตัวอย่างก่อนกี่กี่ กี่เม็ดหรือกี่โลก็ไม่รู้นะ เขากวดอยู่นะกวดหมอนรถไฟอยู่นะ มาวางหมอนรถไฟเห็นไหมทุกคน แบคโฮสองคันนะ วางไปด้วย วางนู่นตรงสะพานเหล็กนะ ใจดี ก็ทำความสะอาดของหมอนรถไฟอยู่ทุกคนจะช้าหน่อยนะผมก็ถ่ายถ่าย คนได้ชมกันตรงจุดนี้แหละคือว่าเขากำลังวางหมอนแล้วเดี๋ยวอีกสักประมาณสัก สักร่วมร่วมสัก ยังไงดีล่ะทุกคน เอาสักสองสองวันนะผมจะมาถ่ายคลิปให้คนได้ชมอีกทีหนึ่งนะ อีกวันสักสอง สองวัน ว่าเขาทำไปถึงไหนแล้วจะมาผมจะไปทำจะถ่ายถ่ายทุกคนช่วงเขาวางยาวเป็นเป็นหมอนรถไฟแล้วไง ยาวๆไปนะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทุกคนตอนนี้ผมมาถ่ายดูนะทุกคนเนี่ยคือเขาใช้แบคโฮยกกันแหละครับ ยกทีที่ขึ้นยกยกหมอนมาทีละสิบสิบหมอนทุกคน สิบหมอนนะยกขึ้นมานะ สิบหมอนเขายกขึ้นมานะ ยกหมอนขึ้นมาสิบหมอนทุกคน ยกขึ้นมานะ ยกขึ้นมามันสิบหมอน เนี่ย ตามเชือกสีขาวเนี่ย ต้องเชือกสีขาว นี่คือให้ถ่ายเป็นเป็นแนวคือเป็นแนวให้เป็น เป็นแนวคือว่าเขาทำแบบนี้ไงเป็นแนวของการวางวางหมอนรถไฟก่อนเขาจะยกมาก่อนให้เป็นแนวเอามาให้ทุกคนได้ดูก่อน
When I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who
มันเป็นแนว
being negative when you
การวางหมอนรถไฟ
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could
ทำความสะอาดก่อนที่เราเกี่ยว
but I
ทำความสะอาด
That can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you
เนี่ยคือเป็นเป็นแนวแล้วแล้วอีกสองวันผมจะมาถ่ายคลิปทุกคนได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะ ยังก็ไงฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคน
Humble brag, I want you to hear words, you
ผมจะคอยอัปเดตการสร้างทางรถไฟ
free from the chains that last.
ติดตามด้วยนะ
It was built to last, yeah.
เป็นแนว เขาจะยกนะเห็นไหมจะเป็นตัวยกขึ้นนะ เป็นยกขึ้นมาทีละสิบนะ ซูมเลยเลย นั่นน่ะตรงนั้นตรงแบ็คโฮถือตรงแบ็คโฮติดกับแบ็คโฮยกมาเป็นเป็นหมอนขึ้นมาทีละสิบสิบหมอนน่ะ มันก็ความทำความสะอาดหมอนรถไฟ มันมีที่ดินไงนั่นเนี่ย ยกเป็นแถวเป็นแถวขึ้นมา ทำความสะอาด ทางนู้นก็ลงหินใหม่ลงดินใหม่นะเนี่ยฝั่งถนนตรงตอหม้อสะพานทางรถไฟ เอายังไงก็ผมก็ขอจบคลิปเท่านี้นะแล้วผมก็จะคอยอัปเดตอีกประมาณอีกสองวันผมจะมาอัปเดตทุกคนให้ชมกันตอนเป็นหมอนรางรถไฟวางยาวแล้วนะมันจะสวยกว่านะตอนนี้เขาอย่างว่าเขาทำความสะอาดอยู่เขายังไม่ทำอะไรนะ ผมก็แค่ให้ทุกคนได้ดูว่าเป็นเนี่ยเขาทำแบบนี้เขาวางหมอนแบบนี้แหละทุกคน ค่อยยกขึ้นมายกมาเนี่ยการสร้างทางนี้เขาจะยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนคนเลขที่สามหกนะครับหนาช่องนะครับผมผมก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามใหม่และที่ติดตามเก่าทุกคนด้วยนะครับผม ผมจะคอยอัปเดตการสร้างรถไฟแต่จะมีคลิปวัดแทรกเข้าไปด้วยนะครับผมแทรกเข้าไปในคลิปด้วยนะบางคลิปบาง บางคลิปที่ผมลงเพราะว่าอยากให้เปลี่ยนบรรยากาศชมคลิปบ้างนะยังไงก็ ก็ขอขอบคุณอ่ะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมอ่ะขอกราบดีนะครับผมจบคลิปเท่านี้นะครับผมสวัสดีนะครับผม ทางเบโกทางนู้นก็กวดกวดอยู่นะกวดกวดหินตรงไอ้ตรงไอ้ปากตรงติดต่อตรงสะพานอ่ะอ่ะงั้นก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับผมสวัสดีนะครับผม